สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะ Startup ไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะจ๊ะ ทุกคนก็ยังอยู่ด้วยกันนะคะ กับ podcaster นุ่มหมีเจ้าเก่ารายเดิมนะจ๊ะ แล้วก็พี่โสภณ โสภณ ศุภมั่งมีแห่งออมมณี
สวัสดีครับทุกคน
ได้ข่าวว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาไปเที่ยวฮ่องกงมาเป็นไงบ้างคะ
สนุกครับ เหมือนคล้ายๆแบบได้ไปปลดปล่อย ได้ไป high five กับมิกกี้มาเรียบร้อยครับ คนที่ชอบดิสนีย์แลนด์มาก ตั้งแต่แบบเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ไปครั้งแรกตอนประมาณอายุสิบกว่าขวบ ถือว่าโชคดีมากๆนะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นแบบ เอ่อ ตอนนั้น Toy Story ครับกำลังสร้าง มันไม่ได้ ยัง มันยังไม่ออกนะ แล้วก็ Toy Story ภาคแรก แล้วผมรู้สึกว่าแบบโหมันเจ๋งมากเลยในแอนิเมชันอะไรเงี้ยครับ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เจ๋งอะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มแบบชอบดิสนีย์มาเรื่อยๆ ดิสนีย์ พิกซ่า แอนิเมชันอะไรเงี้ยครับ ก็ชอบมาเรื่อยๆ คือก่อน ก่อนหน้านั้นตอนที่เป็นเด็กก็ดูแบบมิกกี้เมาส์ดูอะไรเงี้ยแหละ แต่ว่ามันไม่ได้อินมากขนาดนั้น จนกระทั่งไปที่ธีมปาร์คแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเจ๋งอะ เครื่องเล่นต่างๆนานาอะไรเงี้ยครับ พอกลับมาปุ๊บก็เริ่มแบบเอออินกับดิสนีย์แลนด์ แล้วก็โตมาก็ยัง ก็ยังอินอยู่ เวลาทุกครั้งที่กลับไปก็จะรู้สึกว่ามันเป็นสถานที่หนึ่งที่พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเราจะรู้สึกเขาเรียกว่าไง มีความสุขทันทีอะ แบบ instant happiness คือแบบเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่าโอ้ แบบได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งแล้วแบบได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีครับ ลูกไปก็มีความสุข ก็คือลูกก็อินกับดิสนีย์อยู่แล้วเจ้าหญิงอะไรเงี้ยนะ เขาไม่ได้ชื่นชอบแบบพวกเครื่องเล่นผาดโผนอะไรเงี้ยนะ เอาลูกไปเล่นรถไฟเหาะตีลังกามาเรียบร้อย ร้องไห้ไปเรียบร้อยหนึ่ง หนึ่งหยก ไม่ชอบเรื่องพวกนี้ แต่ว่าจะชอบแบบการแสดง ชอบโชว์อะไรเงี้ยครับ ก็ไปดูโมอาน่า ดู Lion King ดูโชว์
<chuckles>
ดูอะไรเงี้ยครับ เขาก็จะเป็นเด็กผู้หญิงผู้หญิงเลย ก็สนุกดีครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปในส่วนของฮ่องกง ผมก็ชอบฮ่องกงอยู่แล้ว คือคนฮ่องกงอ่ะต้อนรับนักท่องเที่ยวมานานแล้วมั้ง หรือว่าอะไรก็ไม่รู้อะ แต่พอเราไปเสร็จปุ๊บมันจะมี มีความรู้สึกว่าเออเขาสื่อสารภาษาอังกฤษ เราเวลาพูดกันสื่อสารกันอะไรเงี้ยก็จะเข้าใจกันง่ายขึ้น ครั้งนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ผมอาจจะสังเกตเห็นก็คือว่าเหมือนคล้ายกับเขามีความพยายามที่จะบริการดีขึ้นอ่ะ สัปดาห์นี้เราก็จะพูดเกี่ยวกับฮ่องกงนะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเชียงใหม่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปลากยาวไปหนึ่ง ใครยังไม่ได้ฟังก็กลับไปฟังได้นะครับ ฟังเราบ่นเกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ว่าตอนนี้ก็สถานการณ์ก็ยังแย่เหมือนเดิมน้องมีเนาะ เห็นว่าจะมีพายุมาเอ่ออาทิตย์นี้ แต่ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะช่วยได้ขนาดไหน เพราะว่ามันก็มาแล้วสองรอบ แต่ว่าก็ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลย ครับผมก็ที่จริงสัปดาห์นี้จะพูดถึงเรื่อง สตาร์ทอัพอันหนึ่งนะครับ ชื่อว่า CASETiFY น้องมีรู้จักไหม
เคยได้ยินแวบๆจากออมมันนี่แล้วก็จบละค่ะ
โอเค CASETiFY เป็น Accessory เนาะ บริษัท สตาร์ทอัพ อุปกรณ์เสริมเทคโนโลยีที่ยอดขายหลักหมื่นล้านอะ แบบขาย ขายเคสพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะ ที่มียอดขายหลักหมื่นล้านได้อะครับ มันเป็น สตาร์ทอัพ ที่เจ๋งมากๆ แล้วเขาก็น่าสนใจมากๆเหมือนกัน ก็คือว่าเคสของมือถืออะครับ น้องหมีเวลาซื้อโทรศัพท์มือถือน้องหมีต้องใส่เคสถูกปะ
อ๋อต้องใส่อยู่แล้วกันกระแทก
เราต้องใส่อยู่แล้ว แต่บางคนเขาไม่ใส่ ไม่ใส่นะ บางคนเป็นแบบ naked เลยอะ เปล่าๆ เครื่องเปล่าอะไรเงี้ยครับ มันคือบริสุทธิ์อะไรเงี้ยประมาณนี้ แต่ว่าอย่างผมว่าผมใส่เคสทุกอัน ตั้งแต่ iPhone สาม iPhone สี่ อะไรเงี้ยครับ ผมเป็น คนซื้อ iPhone ตั้งแต่ซีซั่นแรก ตั้งแต่แบบเครื่องแรกไปรอที่ร้าน ตอนนั้นน่ะยังไม่เคยซื้อไม่เคยซื้อเคสใส่เพราะว่าตอนที่เอา iPhone ออกมาแรกๆปี สอง ปีอะมันยังไม่มี accessory เนาะมันก็จะเป็นแค่แบบ iPhone ใช่ไหมพอ iPhone สาม จี เอส ตอนนั้นก็ยังไม่มีเคส มันจะมี iPhone สี่ ที่เริ่มมีเคสออกมา iPhone สี่ นี่จะเป็นเครื่องบางๆ จะเป็นแบบขอบสี่เหลี่ยมอะครับ คืออย่าง iPhone สาม จี เอส นี่มันจะเป็นหลังโค้งๆมันมีจำได้ไหม
อืม
iPhone สี่ครับเปลี่ยนโฉม เป็นรูปทรงคล้ายๆกับ iPhone ณ ปัจจุบัน หน้าจอจะเล็กมาก แล้วก็ขอบมันจะเป็นเหลี่ยมๆ ปัญหาคือเวลา iPhone ไม่ใส่เคสอะเวลามันวางกับพื้นหรือว่าวางกับมันจะเป็นรอยง่ายมาก มันก็เลยทำให้แบบ accessory พวกเคสอะไรพวกนี้ครับ เริ่มถือกำเนิดขึ้นมา ตอนนั้นคือปี สองพันสิบเอ็ด iPhone สี่ ก็เริ่มเปิดตัว แล้วกระแสบนโลกออนไลน์ครับ ก็เริ่มมีคนแห่ไปซื้อ iPhone ไปรอคิวหน้า Apple เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ เวสลีย์นิงนะครับ เวสลีย์นิงก็คือหนุ่มฮ่องกงวัย สามสิบ ปีนะ ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่ชื่นชอบงานดีไซน์ เป็นคนที่อยู่ในพวกแบบออกแบบอะไรพวกนี้อยู่ละ ในชีวิตประจำวันเขาจะชอบแบบถ่ายรูป ชอบแบบติดตามคนผ่าน Instagram คือเขาไม่ค่อยได้ใช้ Facebook เท่าไหร่ เขาจะใช้ Instagram เพราะว่าเขาเขาชอบภาพ เขาชอบภาพถ่าย เขาชอบแบบงานดีไซน์ เขาชอบแบบความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็ใช้เวลาอยู่บน Instagram เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่าโซเชียลมีเดียอื่นๆวันหนึ่งนะครับเขาบอกว่าระหว่างที่หาเคสมือถือให้กับ iPhone ที่เพิ่งเปิดตัวเนี่ย คือเขาไปซื้อ iPhone มาใช่ไหม iPhone สี่ เนี่ย เหมือนกับทุกคนบนโลกใบนี้แหละ คือไปซื้อ iPhone มาแล้วก็อยากจะมองหาเคส iPhone สักอันหนึ่งสำหรับตัวเอง เขาก็รู้สึกว่า iPhone เคส iPhone ที่อยู่ในตลาดณเวลานั้นนะครับ มันเหมือนทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ก็คือเขาเรียกว่า monotone อะในจังหวะนั้นก็คือจะเป็นแบบสีดำๆใช่ไหมเป็นสีดำหรือไม่ก็ใสอะไรเงี้ยครับ เป็นสีดำสีใส ก็แล้วก็ใหญ่เทอะทะแบบใส่แล้วก็จะแบบใหญ่หนักมืออะไรเงี้ยครับ อยากเขาบอกว่าผมได้ iPhone มาแล้วก็อยากจะได้เคสใส่มือถือ แต่ในตลาดตอนนั้นมีอะไรแต่น่าเบื่อ มีทุกอย่างน่าเบื่อหมดเลย ทุกเคสเหมือนกันหมด ก็คือแบบดำขาวแล้วมันก็แบบใสอะไรเงี้ย มีแค่มีแค่นั้น ก็สุดท้ายแล้วเขาก็รู้ว่าเออเนี่ยตอนนั้นตลาดของพวกแอปพลิเคชันนะครับ มันกำลังเริ่มเกิดใช่ไหม เขาก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยถ้าผมทำแอปขึ้นมาอันหนึ่งเพื่อให้คนเปลี่ยนรูปของตัวเองที่อยู่ใน Instagram เป็นเคสมือถือ เริ่มต้นของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Casetagram ที่ให้ลูกค้าใช้รูป Instagram ของตัวเองเนี่ยนำไปสร้างเป็นเคสมือถือได้สำหรับใส่โทรศัพท์ iPhone นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของ CASETiFY เนาะซึ่งตอนนี้เป็นบริษัทที่ผลิตอุปกรณ์เสริมทางเทคโนโลยีเจ้าใหญ่ที่สุดเจ้าหนึ่งนะครับของโลก ตอนนี้ขายเคสมือถือไปแล้วประมาณ สิบห้า ล้านเคส แล้วก็สร้างรายได้ปีที่แล้วประมาณ สามร้อย ล้านเหรียญหรือประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท นิงก็บอกว่าผมคิดว่าเราเป็นหนึ่งในแบรนด์แรกๆที่เกิดขึ้นบน Instagram แล้วก็เติบโตอยู่ตรงนั้น เทคนิคแรกนะครับที่นิงใช้เพื่อการขยายการเติบโตของแบรนด์ก็คือการใช้อินฟลูเอนเซอร์ซึ่งมันเจ๋งตรงที่ว่าในปี สองพันสิบเอ็ด ครับมันยังไม่มีคำว่าอินฟลูเอนเซอร์เลยคำว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมาหลังๆหลังๆมาก แต่ว่านิงอ่ะมีความคิดว่าคือมันมีตอนนั้น Instagram แล้วมันก็จะเริ่มแบบมีคนติดตามมีแบบคนที่มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยบนบนโซเชียลมีเดียก็เริ่มแบบมีผู้ติดตามแบบหลักล้านหลักอะไรเงี้ยเขาก็จะทักไปหาคนเหล่าเนี้ยว่าเฮ้ย you want เคสมือถือ ที่ใช้รูปของตัวเองไหมบน Instagram เนี่ยเป็นเคสมือถือไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งเขาก็รู้สึกว่าเออเนี่ยถ้าสมมติคนเหล่านี้ใช้ปุ๊บแล้วชอบเขาก็จะไปบอกต่อก็ก็คือสร้างแบบปากต่อปากต่อปากต่อไปเงี้ยคือเขาไม่ได้คิดถึงคำว่าอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าการที่ว่าเฮ้ยแบบจะจ้างคนเหล่านี้นะเขาแค่รู้สึกว่าเออเนี่ยคนเหล่านี้มีของอยู่ในมือมีภาพสวยๆอยู่ในมือทำไมไม่ให้เขาลองใช้ไอ้แอปพลิเคชันที่เขาแบบสร้างขึ้นมาล่ะอะไรเงี้ยครับเราคิดว่าถ้าให้คนกลุ่มนี้ซื้อสินค้าแล้วก็ถ้าพวกเขาชอบก็จะแชร์ต่อไปให้กับคนผู้ติดตามเนาะนั่นคือกลยุทธ์การใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่เราใช้ตั้งแต่วันแรกแล้วก็มันก็สำคัญมากๆกับความสำเร็จคือด้วยความที่ว่าเขามาเป็นเจ้าแรกด้วยคือจังหวะของมันอะคือตอนเนี้ยเราเห็นอะแบรนด์หลายๆแบรนด์ที่ออกเคสมือถือมาเหมือนเหมือนกันนะครับจะใช้เหมือนกันก็คือจะใช้เทคนิคการตลาดเดียวกันก็คือใช้อินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมแต่ว่าในช่วงก่อนน่ะ CASETiFY เริ่มอะครับก็คือว่าความสำเร็จของเขาอะคือมันคือในจังหวะที่เหมาะสมเนาะคือแบบการใช้กลยุทธ์อินฟลูเอนเซอร์ตอนนี้ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าในตอนนั้นน่ะการตลาดที่มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับจุดเริ่มต้นของการทำแบบเนี้ยเทคนิคแบบเนี้ยยังไม่มีคู่แข่งก็เลยทำให้เข้าถึงบุคคลแล้วก็เข้าถึงแบรนด์เหล่านี้ได้ง่ายมากขึ้นเราก็จะเห็น CASETiFY ในตอนนี้ก็จะมีคนที่มีชื่อเสียงแบบเยอะแยะใช้งานอย่างแบบ Kylie Jenner อะไรเงี้ยครับมีนักร้องนักออกแบบอะไรเงี้ยนักแสดงแบบ Drake อะไรเงี้ยครับนักแสดงอย่าง Olivia Rodrigo อะไรเงี้ยก็มีแล้วก็แบรนด์ดังๆอย่างแบบ Disney NASA พวกเนี้ยครับก็เข้ามา collab กับเขาความสำเร็จน่ะแน่นอนนะครับมันนำมาซึ่งแบบคู่แข่งตอนนี้เราก็เห็นนะแบรนด์หลายๆแบรนด์ที่ออกมาก็มีมีความ unique แต่ละแบรนด์เนาะแต่ว่าก็จะตาม CASETiFY มาติดๆละก็เหมือนคล้ายๆกับว่าไปให้นักออกแบบคนนั้นออกแบบไป collab กับคนอื่นก็คือเหมือนตาม CASETiFY มาแบบ pattern เดียวกันเลยก็คือแบบไป collab ไป collab ไป collab พยายาม collab เพื่อที่จะให้อ่าเคสของตัวเองเนี่ยแบบมีความมีดีไซน์ที่สวยอย่างเงี้ยครับ CASETiFY เนี่ยก็ต้องพยายามขยับขยายนะเพื่อที่จะทำเรื่องใหม่ๆฉีกหนีคู่แข่งออกมาเรื่อยๆอย่างหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ CASETiFY ทำก็คือเรื่องของการทำ TikTok เนาะตอนนี้เขาจะมีแบบ section หนึ่งอะครับบนเว็บไซต์ของเขาอะที่เขียนว่า as seen on TikTok อย่างเงี้ยครับเหมือน as seen on ที วี อะอย่างสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับ as seen on TikTok ก็คือเหมือนที่เห็นใน TikTok อย่างงี้เป็นเคสที่คนดังๆใน TikTok ใช้ก็เขาก็จะเอาเคสเหล่านั้นอะมาแปะอย่างแบบเอ่อลิซ่าอะไรเงี้ยไปใช้ CASETiFY อันนี้ก็เอามาแปะ Kylie Jenner ใช้ CASETiFY อันนี้ก็จะมาแปะเพื่อที่ว่าเอ้ยเนี่ยสามารถที่จะซื้อได้นะตามคนที่แบบมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยครับโดยที่เขาไม่ต้องจ้างโฆษณาเลยก็มีนอกจากนั้นก็คือขยายไปยังผลิตภัณฑ์อื่นๆเนาะอย่างสาย Apple Watch แบรนด์อื่นๆอย่าง Samsung อะไรอย่างงี้ก็มีนะครับแล้วก็มีสายชาร์จแล็ปท็อปหัวชาร์จซองใส่แล็ปท็อปแม้แต่ขวดน้ำตอนนี้ครับก็มีของ CASETiFY เปลี่ยนจากการขายออนไลน์นะครับมามีหน้าร้านตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ขยายสาขาไปเรื่อยทั่วโลกนะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า สาขาละประเทศไทยก็มีอันนี้ก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์นิดนึงเพราะว่าที่จริงอ่ะผมไป CASETiFY สาขา เค สิบเอ็ด ที่ฮ่องกงแล้วก็อยากจะรู้ครับว่าประสบการณ์การซื้อ CASETiFY ที่ร้านอ่ะมันเป็นยังไงเพราะว่าอย่างแฟนผมอ่ะเขาซื้อ CASETiFY จากออนไลน์เนาะผมเห็นว่าเฮ้ยแบบคุณภาพมันค่อนข้างที่จะดีอ่ะคือซื้อ iPhone เงี้ยผมจะซื้อเคสของ Apple เพราะว่าผมเชื่อมั่นในคุณภาพว่าเคสของ Apple อ่ะมันดีแค่นี้แหละแล้วก็มันราคามันจะแพงกว่าตลาดผมใส่เคสพวกแบบร้อย สองร้อยหรือว่าสามร้อยเงี้ยใส่ได้นะไม่ใช่ไม่ได้ติดอะไรเพียงแต่ว่ามันเสียบ่อยแล้วก็มันแตกบ่อยผมชอบเคสที่มันเป็นแบบแข็งๆพลาสติกอะไรเงี้ยครับแล้วก็บางทีอ่ะอย่างถ้าสมมติแบบเคสแบบราคาถูกนิดนึงอ่ะมันจะทำให้แตกมันจะเป็นรอยร้าวอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ของที่แฟนผมซื้อของ CASETiFY เนี่ยเขาใช้มาประมาณเกือบปีแล้วแล้วก็คุณภาพมันยังดีอยู่เลยจากวันที่เขาซื้อวันแรกจนถึงวันเนี้ยมันยังแบบแข็งแรงแล้วก็ไม่มีรอยแตกหรือว่าอะไรเงี้ยครับมันไม่เหลืองไม่อะไรผมเลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะลองไปเห็นของจริงว่าถ้าสมมติเราไปที่ร้านประสบการณ์มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับพอเดินเข้าไปในร้านปุ๊บพนักงานคือเจ๋งมากอ่ะคือแบบผมเดินเข้าไปในร้านตึ๊ดๆวนประมาณรอบประมาณครึ่งรอบพนักงานก็เดินเข้ามาถามเลยว่าเออต้องการให้ช่วยอะไรไหมอะไรเงี้ยครับพูดภาษาอังกฤษแบบอังกฤษอ่ะจริงจังอะไรเงี้ยครับเป็นเป็นแบบสื่อสารได้เลยแล้วก็ทีนี้ผมก็เออพูดพูดแบบอยากได้เคสนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกเออเนี่ยมีลายนี้ใหม่มีลายนี้ใหม่เขาก็มาแนะนำแนะนำแนะนำแล้วก็เอ้ยคุณชอบแบบไหนคุณชอบแบบสีเหรอคุณชอบแบบอ่าแบบมีขอบสีดำไหมคุณชอบแบบไอ้ลิงที่มันมีแบบ rainbow ไหมคุยคุยเสร็จปุ๊บผมก็ได้แบบอันหนึ่งรูปอันหนึ่งก็ไปหยิบมาในในร้านเขาก็จะแต่งเป็นแบบสีขาวสีขาวๆเนาะแล้วก็บนผนังก็จะมีเคสแปะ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 ไว้เป็น section section แบบแต่ละธีมอะไรเงี้ยธีมดิสนีย์อันนี้ธีมเป็นธีมของดีไซเนอร์คนนี้เป็นธีมของดีไซเนอร์คนนี้อะไรเงี้ยเราก็ไปหยิบมาแล้วก็ก็จะมีลายหนึ่งที่ผมชอบมากจะเป็นของนักออกแบบคนหนึ่งที่ชื่อว่า Mister Do Nothing เนาะซึ่งก็ จะเป็นอารมณ์เหมือนคล้ายๆกับพนักงานออฟฟิศนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็จะทำงานแบบยุ่งๆอารมณ์ประมาณแบบแซลมอนอะของวิชัยอะไรเงี้ยก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นผมก็ไปหยิบอันนี้มาแล้วก็บอกเขาว่าเออเนี่ยผมอยากได้ลายนี้แต่ว่าอยากจะได้เคสแบบใสเพราะว่าของเขาเป็นเคสแบบดำแล้วเขาบอกว่าได้เลยเดี๋ยวทำให้ผมก็ทำให้หมายความว่าไงเขาบอกว่าเดี๋ยวจะปริ้นให้เลยชั่วโมงนึงเดี๋ยวอยู่อยู่กลับมาเอาอะไรเงี้ยครับเจ๋งดีอ่ะคือว่ามันอารมณ์เหมือนคล้ายๆกับว่าเราอยากได้ลายไหนก็ได้เขาบอกว่าเนี่ยคุณสามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราแล้วก็เลือกลายไหนก็ได้เลยนะแล้วเดี๋ยวเราปริ้นให้เลยที่ร้านภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วก็คุณก็กลับมาเอาเคสนั้นได้เลยอะไรเงี้ยครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันเจ๋งดีว่ะแล้วก็เขาผมก็ถามว่าเฮ้ยแบบมันทำกับอย่างสินค้าอย่างอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยพวกเคส AirPods ด้วยเนี่ยเขาบอกทำได้หมดเลยก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่เจ๋งดีแล้วก็พอชั่วโมงหนึ่งผมกลับมาก็ได้เคสที่ตัวเองเลือกไว้แล้วก็เขาก็บอกว่าทุกอย่างโอเคไหมเขาบอกให้ให้ลองใส่ดูแล้วก็ลองเช็คดูก่อนนะว่าสินค้าเป็นยังไงโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก่อนที่จะออกจากร้านหลังจากนั้นเขาก็ส่งอีเมลมา confirmation ว่าเออเนี่ยเออเราได้ซื้อของจากร้านนู่นนั่นนี่ถ้าอยากจะรีวิวก็ทำได้ประมาณนั้นครับผมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมมากๆและไม่แปลกใจครับที่ CASETiFY สามารถที่จะครองใจแล้วกันคนที่ใช้สมาร์ทโฟนมือถือแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะแล้วก็แบบอยากจะหาพวกแบบพวก accessory ต่างๆให้กับอุปกรณ์เหล่านี้ครับผมแล้วก็เป็นเคสที่ถือว่าซื้อมาแล้ววันนี้ตั้งแต่ที่ใช้มาครับผมก็ผมใช้เคสมาเยอะมากๆเป็นสิบปีอะตั้งแต่ iPhone สี่แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆบอกได้เลยครับว่าเวลาเราใส่อะครับเราจะรู้เลยว่าเอ้ยเคสอันไหนดีปุ่มกดหรือว่าอะไรเงี้ยครับมันจะมีความแตกต่างของมันแล้วเวลาเราใช้เคสที่ดีมันจะมีปุ่มที่แบบเวลาเราปุ่มกดปุ่มพวก power หรือว่าปุ่มเสียงอะไรเงี้ยมันจะคลิกมากเลยกึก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 เนี่ยครับถ้าสมมติว่าเป็นเคสที่แบบไม่ดีนะมันจะแบบกดแล้วมันไม่สะใจอะน้องหมีมันจะแบบมันมันจะไม่รู้สึกอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบทำให้เออเห็นว่าคุณภาพของเขาอะมันดีจริงๆแล้วก็ทั้งบริการแล้วก็สิ่งสิ่งที่เราได้จากประสบการณ์ที่เราเข้าไปซื้ออะเรารู้ละมันเป็นแบบนี้แบบนี้ก็ ถือว่าอ่าเข้าใจว่าทำไม CASETiFY ถึงแบบมีมูลค่าแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้มากขนาดนี้ได้
สำหรับใครที่สนใจ พี่โสพลว่าเมืองไทยมีแล้วใช่ไหมคะ
มีครับเซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์ครับถ้าจำไม่ผิดมันเป็นบูธแบบไม่ไม่ใหญ่มากอะครับ
แต่พูดถึงขายเก่งมากเลย เพราะปกติเนี่ยจะไม่ซื้อตามอะไรนะ แต่พอฟังพี่โสพลเสร็จแล้วแบบเอออยากที่จะเข้าไป Google ว่าแบบเอ้ยมันเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกตอนนึงที่น่าสนใจนะ เพราะว่าสินค้าแบบนี้ทำเลียนแบบได้ง่าย แต่มันก็กลายเป็นว่ามียอดขายเป็นแบบหลักหมื่นล้านเนี่ย
อืม
เออ มัน มันน่าคิดนะว่ามันทำได้อย่างไร แล้วต่อให้มีคนมาเลียนแบบเนี่ย
อืม
ก็ดูทีท่าว่าความป๊อปของเขาเนี่ยจะไม่ได้ลดลง อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของ เราคิดว่าเป็น first mover ละกันที่แบบมาก่อนการ แล้วก็ยังสามารถที่จะทำลงอยู่ได้ในปัจจุบันโดยการพึ่งพิงสินค้าชนิดอื่นด้วยนะ อ่า คือมันอยู่ของมันโดดเดี่ยวไม่ได้เนาะ มันต้องพึ่งสินค้าตัวอื่น
อืม
ก็ยังไงฝากฝัง CASETiFY ไปกับอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะ นี่เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะ แต่ว่า
ไม่ไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียครับคือผมรู้สึกว่ามันเป็นสินค้าที่ดีจริงๆแล้วก็มันมันให้ประสบการณ์ที่ดีในการเข้าไปซื้อคือการซื้อออนไลน์วันนั้นมีคนมาถามว่าเฮ้ยแบบซื้อที่ร้านกับซื้อออนไลน์ราคาต่างกันไหมราคาไม่ต่างกันนะไปซื้อที่ฮ่องกงก็ราคากับซื้อออนไลน์เพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่อยากจะอยากจะ save money หรือว่าอยากจะ save อะไรเงี้ยให้รอจังหวะที่มันมีดีลก็คือส่วนใหญ่แล้วมันจะมีดีลช่วงแบบวันสำคัญสำคัญพวกแบบต้นปีอะไรประมาณเนี้ยครับ Chinese New Year อะไรเงี้ยมันก็จะมีส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรว่าไปแต่ว่าถ้าหวังว่าจะไปซื้อราคาถูกที่ฮ่องกงอ่ะไม่มีราคาเดียวกันกับออนไลน์เผมดีไม่ดีแพงกว่าเพราะว่าค่าเงินแปลงเงินอีก
สำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนก็น่าจะจบหน้าที่ประมาณนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่อยู่กันจนจบรายการ แล้วก็ในรอบสัปดาห์หน้าจะพาไปพบกับอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ